สิ่งเดียวที่จะหาเงินมากินข้าวได้คือนั่งดูดวง
อา
เออไปตามต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือสิง
ใจเย็นนะครับคุณครับ
ร่างต้นไม้แล้วก็เป็นเสียงออกมา
มันไม่ได้มีเดี๋ยว มันไม่ได้มี
แล้วก็ให้คนมาขูดต้นไม้เล่นแล้วก็บอกเบอร์เลขให้หวย
มันไม่ได้มีตรรกะว่าหมอดูมันต้องถูกคู่ต้นไม้เว้ย
โอเคโอเค
แล้วไหนว่าพิฆเนศอ่ะเทพอ่ะก็จะช่วยอ่ะเคลี้ยงลงมาเลยจากตึก8ชั้นหล่นลงมาได้ยินเสียงดังตุ๊บเลยนะ8ชั้นนะสักพักวิ่งลงไปดู
เออเออ
องค์ทั้งองค์อะฮะฐานบิ่นแค่ปลายเล็บเนี่ยค่ะ
เฮ้ย
เลซินฮะ
ตกจาก8ชั้นเพื่อเป็นหมอดูเลยป่ะ
แล้วคืนนั้นผมฉี่เป็นเลือดเลยครับ